พลังของยีน พลังสุขภาพ Nutrigenomics สวัสดีครับ ผมดรซันนี่ สุขภาพดีมีความสุข Oxidative Stress เป็นกระบวนการทางสรีรวิทยาที่เกิดขึ้นเมื่ออนุมูลอิสระในร่างกายของเรามีมากกว่ากระบวนการสร้างสารต้านอนุมูลอิสระ หรือการจัดการกับอนุมูลอิสระ หากเกิดขึ้นมากเกินไป Oxidative Stress จะนำไปสู่การเกิดโรคไม่ติดต่อเรื้อรังมากกว่า 200 โรค Nutrigenomics หรือโภชนพันธุศาสตร์ เป็นวิทยาศาสตร์ที่ศึกษาสารอาหาร หรือสารออกฤทธิ์ของอาหาร ว่ามีผลต่อการแสดงออกของยีน และสุขภาพของเราอย่างไร รวมทั้งศึกษาผลลัพธ์ของการปรับเปลี่ยนการแสดงผลของยีน งานวิจัยจำนวนมากแสดงผลว่าสารอาหารบางอย่าง และรูปแบบโภชนาการบางอย่าง สามารถปรับเปลี่ยนการแสดงผลของยีน และสามารถควบคุม Oxidative Stress ได้ด้วย โดยการเปลี่ยนแปลงการแสดงผลของยีนในกลุ่มของการต้านอนุมูลอิสระ ในอนาคตอันใกล้นี้ โภชนพันธุศาสตร์จะเป็นการเปลี่ยนแปลงและแสดงผลถึงพลังของยีนที่มีผลต่อสุขภาพ มาศึกษาและดูแลสุขภาพด้วยการศึกษาโภชนพันธุศาสตร์ด้วยกันนะครับ